Ani-Talk ในวันนี้ยังขอวนเวียนอยู่ในเรื่องความลับของแม่มดแห่งความเงียบอีกสักหน่อยนะครับ เนื้อหาในคลิป คือการพูดถึงเหล่าคนที่รู้ความลับเกี่ยวกับโมนิกา ความลับที่ว่าแท้จริงแล้วเธอไม่ใช่โมนิก้านอร์ตัน แต่เป็นโมนิก้าเอเวอเรตต์แม่มดแห่งความเงียบ มนุษย์เพียงคนเดียวที่ใช้อวัจนะมนตราได้ ใครที่รู้ความลับนี้ของโมนิกาบ้าง และคนที่รู้เลือกตัดสินใจยังไง ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังครับ และแน่นอน คลิปนี้มีสปอย อย่างที่ใครหลายคนรู้ครับ ว่าโมนิก้าเป็นผู้วิเศษที่ร้ายกาจเป็นหนึ่งใน7ปราชญ์ที่มีความโดดเด่นเฉพาะตัว อย่างการใช้อวัจนะมนตรา การใช้คาถาโดยไม่ต้องบริกรรม แต่เหตุการณ์หลายอย่างที่เกิดขึ้น มันทำให้โมนิก้าตัดสินใจปลีกวิเวกหนีไปใช้ชีวิตคนเดียวในกระท่อมกลางเขา มีเพียง7ปราชญ์บางคนเท่านั้นครับ ที่รู้ว่าตอนนี้โมนิก้าอยู่ที่ไหน ที่แน่ๆก็มีลูอิส พ่อมดแห่งเขตแดน กับแมรี่ แม่มดแห่งดาราพยากรณ์ ส่วนใครที่อยากรู้สาเหตุที่โมนิก้าหนีไปอยู่ในภูเขา ก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปที่ผมเคยทำได้นะครับ แต่ฟังคลิปนี้ให้จบก่อนแล้วค่อยไปนะ ในเช้าวันธรรมดาวันหนึ่ง ลูอิสได้เดินทางมาหาโมนิก้า เขาคือแขกไม่กี่คนที่โมนิก้าไม่อยากเจอครับ เหตุผลเป็นเพราะว่า ทุกครั้งที่ลูอิสมาหา ลูอิสจะมาพร้อมกับภารกิจเสมอ ถึงแม้มันจะเป็นภารกิจที่ไม่เหลือบ่ากว่าแรง แต่มันก็เพียงพอจะสูบพลังชีวิตของโมนิก้า โดยเฉพาะภารกิจที่ต้องพบเจอผู้คน ในวันนี้ก็เช่นกันครับ ภารกิจที่ลูอิสนำมามอบหมายให้โมนิก้า เป็นภารกิจลับที่แม้แต่7ปราชญ์ด้วยกันก็ไม่รู้ คนที่รู้ในตอนนั้นมีเพียงลูอิสกับพระราชาเพียง2คนเท่านั้น ผมขอไม่นับลินที่เป็นวิญญาณภูตกับเนโรอสูรรับใช้ที่แปลงร่างเป็นแมวนะครับ ขอนับเฉพาะมนุษย์ ภารกิจที่ว่า คือภารกิจคุ้มกันเจ้าชายลำดับ2เฟนลิก โดยไม่ให้เฟนลิกรู้ตัวว่าถูกคุ้มกันอยู่ ในขณะที่ตัวของเฟนลิกอยู่ในเซเดนเดีย โรงเรียนชนชั้นสูงของดยุคครอกฟอร์ด ตาแท้ๆของเขา ในภารกิจนี้มีจุดน่าสงสัยมากมาย ยกตัวอย่างเช่น ทำไมพระราชาถึงใช้ลูอิส ทั้งที่รู้อยู่เต็มอกว่าลูอิสอยู่ฝ่ายนิยมเจ้าชายลำดับหนึ่งไลโอเนล ทำไมพระราชาไม่เรียกใช้เอ็มมานูเอล หนึ่งใน7ปราชญ์พ่อมดแห่งอัญมณีที่นิยมเจ้าชายลำดับ2ทำไมต้องมีภารกิจคุ้มกัน ในเมื่อสถานที่ที่เฟลิกซ์อยู่ในตอนนี้ คือโรงเรียนเซเดนเดีย โรงเรียนที่ก่อตั้งโดยดยุคคอกฟอร์ด สถานที่ที่เปรียบเหมือนป้อมปราการของเฟลิกซ์หลานแท้ๆของเขา และทำไมไม่ให้เฟลิกซ์รู้ตัว การที่เฟลิกซ์รู้ว่าจะมีคนมาคุ้มกัน มันเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ ทุกอย่างที่กล่าวมาคือสิ่งที่ลูอิสสงสัย แต่ถึงอย่างนั้นลูอิสก็ไม่คิดจะถามพระราชาไปตรงๆ เพราะการถามความเห็นที่ขัดแย้ง คือการเสียมารยาทต่อกษัตริย์ และเป็นการแสดงความไม่เชื่อใจกษัตริย์ให้เห็น นอกจากนั้นลูอิสยังมีความคิดเล็กๆในใจครับ ว่าแท้จริงแล้วพระราชาอาจจะไม่ได้ให้คุ้มกันเฟลิก แต่อาจเป็นการจับตามองคอยสังเกตเฟลิกก็เป็นได้ ลูอิสที่ไม่ว่ายังไงก็ต้องทำภารกิจนี้มีโจทย์ให้ต้องแก้ นั่นคือทำยังไงถึงจะคุ้มกันเฟลิกที่อยู่ในเซเรนเดียได้สำเร็จ ครั้นผลิตอุปกรณ์เวทเพื่อคุ้มกัน มันก็พังแบบไม่มีที่มาซะอย่างนั้น สุดท้ายหวยจึงไปออกที่โมนิกา แม่มดแห่งความเงียบที่แม้แต่เฟลิกก็ไม่เคยเห็นหน้ามาก่อน จากที่พูดไปก็ทำให้รู้ครับ ว่าภารกิจนี้คือภารกิจลับสุดยอด และโมนิก้าต้องพยายามปิดบังตัวจริงเอาไว้ ไม่ให้ใครรู้ว่าเธอคือโมนิก้าเอเวอเรตต์แม่มดแห่งความเงียบ สถานะและชื่อของโมนิก้าในตอนนี้ คือโมนิก้านอร์ตัน เด็กกำพร้าที่ถูกตระกูลนอร์ตันเก็บมาเลี้ยง และต้องอยู่ในเซเรนเดียในฐานะผู้ติดตามของอิซาเบล ลูกสาวเขาเคลเบก นางร้ายไฮโซที่มักกลั่นแกล้งโมนิก้าเสมอ แต่อย่างไรก็ตาม สุดท้ายความลับก็ไม่มีในโลก ถึงจะพยายามปิดบังยังไง แต่สักวันก็ต้องมีคนรู้ครับ และคนที่รู้ความลับของโมนิก้ามีใครบ้าง ผมขอเริ่มที่คนแรก อิซาเบลและตระกูลนอร์ตัน อิซาเบลคือลูกสาวของอาซูนนอร์ตัน หรือก็คือเขาเคลเบกที่เราคุ้นหูนั่นแหละครับ ตระกูลนอร์ตันถูกลูอิสขอร้องให้ช่วยทำภารกิจ โดยให้การสนับสนุนโมนิกาในฐานะบุตรบุญธรรมที่ถูกกลั่นแกล้ง อิซาเบลและคนในตระกูลนอร์ตันต่างยินดีทำภารกิจนี้ด้วยความเต็มใจ เพราะพวกเธอต่างเคารพและรู้สึกติดหนี้บุญคุณครั้งใหญ่ต่อโมนิกา เพราะโมนิก้าคือคนที่ไล่มังกรดำแห่งโวกัน และสังหารไวเวิร์นนับร้อยตัวที่บุกถล่มเมือง โดยปกติตามนิสัยพื้นเพ อิซาเบลถือเป็นเด็กฉลาดเปี่ยมด้วยมารยาท แต่ในการช่วยเหลือโมนิก้าในครั้งนี้ อิซาเบลต้องสวมบทบาทเป็นนางร้ายไฮโซ ลูกสาวเขาเคลเบกผู้คอยกลั่นแกล้งโมนิก้า อิซาเบลจริงจังกับบทบาทนางร้ายมากครับ จริงจังถึงขั้นซื้อนิยายมาอ่านและถอดแบบนางร้ายจากนิยายเป๊ะๆ ถอดแบบซะจนโมนิก้าเหวอเลยทีเดียว ส่วนชีวิตในรั้วโรงเรียนของอิซาเบลกับโมนิก้า คือทุกครั้งที่อยู่ในที่สาธารณะ อิซาเบลจะทำตัวข่มโมนิก้าเสมอ ทั้งพูดจาดูหมิ่นเหยียดหยาม จิกกัดด้วยสายตาและคำพูด ไปจนถึงกลั่นแกล้งสารพัด แต่หากอยู่ในที่ลับตาคนอย่างเช่นในห้องนอน อิซาเบลจะเรียกโมนิก้าว่าท่านพี่ ทำเสียงหนึ่งเสียงสองออดอ้อนราวกับเป็นน้องสาวจริงๆ คนที่รู้ความลับคนต่อมา พ่อมดแห่งวาลีขยำ วิลเลียม แม็กเลแกน อดีตเจ็ดปราชญ์ผู้เคยเป็นอาจารย์ของลูอิสและโมนิก้าเมื่อสมัยอยู่มิเนวา ก่อนเป็นเจ็ดปราชญ์โมนิก้าเคยเรียนอยู่ในมิเนวา สถาบันฝึกสอนผู้วิเศษอันดับหนึ่งของราชอาณาจักร และหนึ่งในอาจารย์ที่เคยสอนวิชาเวทให้โมนิก้า ก็คือวิลเลียม อดีตเจ็ดปราชญ์ที่เกษียณตัวเองเพราะอายุที่มากขึ้น หลังวันเวลาผ่านไป จนโมนิก้าเข้ามาแฝงตัวในเซเรนเดีย วิลเลียมก็ดันเข้ามาเป็นอาจารย์สอนเวทในเซเรนเดียเช่นกัน วิลเลียมไม่รู้มาก่อนครับว่าโมนิก้าแฝงตัวมาทำภารกิจที่นี่ แต่ทันทีที่เจอโมนิก้า วิลเลียมก็เลือกที่จะไม่ทัก และทำเป็นไม่เห็นโมนิก้าโดยให้เหตุผลว่าสายตาไม่ดี เหตุผลที่วิลเลียมทำแบบนั้น เป็นเพราะเขาให้เกียรติการตัดสินใจของโมนิก้า เพราะในตอนแรกที่โมนิก้าเจอกับวิลเลียมโดยบังเอิญ โมนิก้าเลือกที่จะก้มหน้าก้มตาไม่ทักทายวิลเลียม แค่นั้นมันก็ทำให้วิลเลียมรู้แล้วว่า โมนิก้าในตอนนี้ยังไม่สะดวกใจคุยกับเขา ซึ่งวิลเลียมก็ไม่ได้โกรธอะไรครับ กลับกัน เขากลับเข้าใจและไม่คิดหาคำตอบในเรื่องนี้ วิลเลียมมองว่า ตอนนี้สถานะของโมนิก้าคือเจ็ดปราชญ์หรือก็คือผู้ที่อยู่จุดสูงสุดของจอมเวท ดังนั้นการที่เจ็ดปราชญ์มาอยู่ในที่แบบนี้ แถมยังใช้ชื่อว่าโมนิก้านอร์ตัน มันจึงเป็นอะไรที่เข้าใจได้ทันที ว่าคงเป็นหนึ่งในภารกิจที่เปิดเผยไม่ได้ นอกจากนั้น วิลเลียมยังเฝ้ามองโมนิก้าอยู่ห่างๆ คอยดูการเติบโตของโมนิก้า และคอยชื่นชมโมนิก้าที่มีเพื่อนมากขึ้น มากกว่าตอนที่อยู่มิเนวานั่นเอง คนที่รู้ความลับคนต่อมา บาร์นี่ โจน บาร์นี่คือชายคนแรกในมิเนวาที่โมนิก้ามองว่าเขาเป็นเพื่อนจากใจจริง ตรงนี้ผมขออนุญาตข้ามรายละเอียด ตอนที่บาร์นี่กับโมนิก้าอยู่ในมิเนวาเลยนะครับ ถ้าใครอยากฟังสามารถย้อนกลับไปฟังคลิปเก่าได้ แต่ถ้าใครขี้เกียจย้อนฟังผมก็ขอเล่าแบบกระชับว่า บาร์นี่คือคนที่สร้างปมในใจให้โมนิก้าทำให้โมนิก้าหนีสังคมไปอยู่ในกระท่อมกลางเขา และเขาก็มองโมนิก้าทำนองว่า เป็นผู้หญิงหน้าไม่อายที่ดูถูกเขาอยู่เสมอ ด้วยการแซงเขาขึ้นเป็นเจ็ดปราชญ์แถมยังใช้อวจนะมนตราได้อีกด้วย หลังจากที่โมนิก้าหนีไปอยู่ในภูเขา บาร์นี่ก็ไม่เจอโมนิก้าอีกเลยครับ สิ่งที่เขารู้มีแค่ข่าวลือว่าแม่มดแห่งความเงียบหนีไปใช้ชีวิตในภูเขาด้วยเหตุผลบางอย่างก็แค่นั้น แต่แล้วโชคชะตาก็เหมือนเล่นตลก เพราะบาร์นี่กับโมนิก้าได้มาเจอกันอีกครั้งในเซเดนเดีย ในตอนนั้นเป็นงานแข่งหมากรุกระหว่างโรงเรียน โดยมีเซเดนเดียเป็นเจ้าภาพ แถมโมนิก้ายังเป็นหนึ่งใน3ตัวแทนของเซเดนเดียที่ต้องแข่งกับบาร์นี่หนึ่งใน3ตัวแทนจากมิเนวา ในตอนที่ประชันหน้ากัน โมนิก้าในตอนนั้นถูกแปลงโฉมขึ้นมาใหม่โดยลาน่ายังการแต่งหน้าจัดเต็มและใส่แว่นที่ไม่เคยใส่มาก่อน ด้วยเหตุผลเดียวครับ ไม่อยากให้บาร์นี่จำได้ แต่ด้วยความผูกพันมายาวนาน มันก็ไม่แปลกที่บาร์นี่จะเอะใจครับ ในช่วงเย็นของวันเดียวกัน บาร์นี่แอบใช้เวทโจมตีใส่โมนิก้าที่เดินมาคนเดียว และทันใดนั้น โมนิก้าก็ใช้อวจนะมนตราปัดป้องเวทของบาร์นี่ได้ทั้งหมด บาร์นี่ในตอนนั้นจึงรู้ได้ทันทีว่าโมนิก้านอร์ตันคนนี้ คือโมนิก้าเอเวอเรตต์อดีตคนคุ้นเคยเมื่อสมัยอยู่มิเนวา สถานการณ์ในตอนนั้นเต็มไปด้วยความตึงเครียด บาร์นี่พูดจาแย่ๆใส่โมนิก้าสารพัด อย่างการถามว่า อะไรทำให้เจ็ดปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่มารับบทนักเรียนในที่แบบนี้ ข่าวลือที่ว่าหมกตัวอยู่ในกระท่อมบนเขานั้นเป็นเรื่องโกหกเหรอ หรืออยากจะปิดบังตัวจริง อยากแก้ไขชีวิตในวัยเรียนใหม่ ยังไม่หมดแค่นั้น บาร์นี่ยังพูดต่อว่า เปลี่ยนภาพลักษณ์ไปไม่น้อยเลยนะครับ แล้วนี่หว่านเสน่ห์เอาไว้เยอะเลยนี่นา ทั้งๆที่ตัวเองคุยภาษามนุษย์กับคนทั่วไปยังไม่เป็นเลยด้วยซ้ำ ขอสวยไว้ก่อนให้ดูเป็นผู้หญิงหรือยังไง แถมบาร์นี่ยังพูดถึงโมนิก้ากับเฟลิกซ์อีกว่า อ๋อ เข้าใจแล้ว แกล้งทำเป็นนักเรียนไร้ความสามารถ เพื่อจะออดอ้อนเจ้าชายระดับ2นี่เอง เป็นเรื่องที่เธอถนัดเลยนี่นา การแกล้งทำเป็นคนไร้ความสามารถเพื่อไปเกาะคนอื่นกิน เหมือนพวกปรสิต โมนิก้าในตอนนั้นอยู่ในความรู้สึกที่แย่มาก ราวกับถูกควักหัวใจมาขยี้ ความคิดที่เข้ามาในหัวตอนนั้น คือความรู้สึกที่ว่า เธอทำให้บาร์นี่เข้าใจแบบนี้มาตลอดเลยเหรอ โมนิก้าได้แต่ยืนนิ่งๆ กลั้นไม่ให้น้ำตาไหลออกมา และทันใดนั้นก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้น หยุดเดี๋ยวนี้นะ มันคือเสียงของลาน่าที่วิ่งตามหาโมนิก้านั่นเอง ลาน่าไม่พอใจกับภาพที่เห็นมาก มันคือภาพของชายต่างโรงเรียนที่ยืนจับผมของโมนิก้าและทำตัวไร้มารยาท ลาน่าเข้ามาแทรกกลางระหว่างโมนิก้ากับบาร์นี่ ก่อนจะถามว่าบาร์นี่กำลังทำอะไรอยู่ บาร์นี่ในตอนนั้นตอบกลับเพียงว่า เป็นการพูดคุยรำลึกอดีตที่ทำให้โมนิก้าซาบซึ้งจนร้องไห้ก็แค่นั้น ลาน่ารู้ทันทีว่าบาร์นี่คือคนจากมิเนอร์วาที่โมนิก้าไม่ต้องการพบหน้า สิ่งที่เกิดขึ้นจากนั้น คือลาน่าพาโมนิก้าเดินออกมาพร้อมกับพูดว่า ขอโทษนะคุณโจร ดิฉันอยากจะช่วยเพื่อนแต่งหน้า ขอตัวก่อนนะคะ คำว่าเพื่อนที่ออกมาจากปากลาน่าทำเอาบาร์นี่ถึงกับริมฝีปากกระตุกเป็นรอยบิดเบี้ยว บาร์นี่พูดเสียงดังขึ้นทันที ว่าเลิกเป็นเพื่อนกับคนนี้จะดีกว่านะครับ เพราะคงจะมีแต่ความทรงจำเลวร้ายแน่ๆ เพราะโมนิก้าเป็นพวกชอบหลอกใช้คนอื่น ลาน่าถึงกับสวนคำพูดของบาร์นี่ว่าโมนิก้าไม่ใช่คนที่คิดจะทำอะไรแบบนั้น พร้อมกับบอกว่าบาร์นี่เป็นพวกมีตาหามีแววไม่ ช่างไม่มีเซนส์อะไรซะเลย และจบด้วยการใช้คำพูดแทงใจดำว่า พูดมาตามตรงได้แล้วมั้ง นายแค่อิจฉาโมนิก้าละสิ คำพูดนี้ของลาน่าทำเอาบาร์นี่หยุดชะงัก รอยยิ้มเสแสร้งบนใบหน้าหายไปทันที บนใบหน้าบาร์นี่ตอนนี้คือความรู้สึกที่แท้จริงในใจ มันคือความโกรธที่ปะทุออกมาราวกับคนขาดสติ ในช่วงเวลาที่ลาน่ากับบาร์นี่โต้เถียงกันอย่างดุเดือด โมนิก้าก็ได้ตะโกนชื่อของบาร์นี่ออกมา อย่างที่ไม่เคยทำมาก่อนครับ เหตุผลที่ทำแบบนั้นเป็นเพราะว่า โมนิก้าไม่พอใจที่บาร์นี่พูดจาให้ร้ายลาน่า พร้อมกับยืนยันเด็ดขาดว่า หากบาร์นี่ยังพูดจาไม่ดีใส่เพื่อนของเธอ เธอจะยกโทษให้บาร์นี่ไม่ได้แล้วนะ โมนิก้าในตอนนั้นถือโอกาสพูดความในใจว่า เธอเอาแต่พึ่งบาร์นี่มาตลอด ก็เลยอยากเป็นคนเก่งที่บาร์นี่พึ่งพาได้บ้าง อยากให้บาร์นี่พูดว่าเธอเป็นเพื่อนที่ภูมิใจ อยากให้บาร์นี่พูดกับเธอว่า สุดยอด พยายามได้ดีมาก แค่นั้นจริงๆ แต่ตอนนี้เธอไม่ได้คาดหวังอะไรอีกแล้ว ไม่ได้อยากได้ยินคำชมจากบาร์นี่อีกแล้ว ก่อนจะเป็นฝ่ายเดินออกมา ทิ้งไว้เพียงบาร์นี่ที่ยื่นมือออกมาเหมือนจะสื่ออะไรบางอย่าง แต่มือนั้นก็ถูกลาหน้าปัดทิ้งทันที หลังเหตุการณ์นี้อยู่ๆก็มีผู้วิเศษจากจักรวรรดิก่อความวุ่นวายในเซเดนเดีย ในตอนนั้นบาร์นี่ถูกเล่นงานจนสภาพย่ำแย่ แต่สุดท้ายก็ได้โมนิก้าเข้ามาช่วยและจัดการผู้บุกรุกได้ทันที สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนั้น คือบาร์นี่เริ่มปะติดปะต่อเรื่องราวได้ ว่าเหตุผลที่โมนิก้าแฝงตัวมาในเซเดนเดีย อาจเป็นเพราะทำภารกิจของเจ็ดปราชญ์อย่างการคุ้มกันเจ้าชายเฟลิกซ์หรืออะไรก็ตามที่อยู่ที่นี่ บาร์นี่จึงเลือกช่วยโมนิก้าปิดบังตัวตน ไม่บอกใครว่าโมนิก้าคือแม่มดแห่งความเงียบหนึ่งในเจ็ดปราชญ์ของราชอาณาจักร คนที่รู้ความลับคนต่อมา นักไสยเวทแห่งห้วงลึก เล อานไบหนึ่งในเจ็ดปราชญ์เลคือหนึ่งในเจ็ดปราชญ์ชายผู้มาจากตระกูลอานไบตระกูลนักไสยเวทเพียงคนเดียวของลิดิว แต่ในคลิปนี้ผมจะยังไม่ลงลึกเกี่ยวกับพลังของเลหรือชีวิตความเป็นมาของเลมากนะครับ เพราะตั้งใจว่าจะทำคลิปแยกเกี่ยวกับเจ็ดปราชญ์แบบเน้นๆ เอาไว้มาลงลึกในคลิปนั้นก็แล้วกัน แรกเริ่มเดิมทีเจ็ดปราชญ์ที่รู้เกี่ยวกับภารกิจนี้มีแค่ลูอิสเท่านั้น แต่อยู่มาวันหนึ่งวันเทศกาลของเซเดนเดีย เลที่ออกทำภารกิจตามหาวัตถุปลุกเสกได้เดินทางตามเบาะแสมาถึงที่นี่ เลในตอนนั้นทำตัวลับๆล่อๆอยู่ในป่าใกล้เขตโรงเรียน และเนโรที่ออกตรวจตาก็บังเอิญตรวจจับเลได้ สิ่งที่เกิดขึ้น คือเนโรไปบอกโมนิกาว่ามีอะไรก็ไม่รู้ทำตัวน่าสงสัยอยู่ไกลๆ มันคือตัวสีม่วงๆที่มีผ้าคลุมกับไม้เท้าเหมือนโมนิกา โมนิก้าที่ออกไปดูด้วยตัวเองก็รู้ทันทีครับ ว่าสีม่วงๆน่าสงสัยของเนโรคือเลอานไบหนึ่งในเจ็ดปราชญ์เหมือนกับเธอนั่นเอง หลังจากทั้งสองทักทายกัน เลก็ถามโมนิก้าตรงๆว่าทำไมถึงมาอยู่ในที่แบบนี้ และทำไมถึงใส่ชุดนักเรียนของที่นี่ ถึงแม้โมนิก้าจะพยายามโกหกยังไง แต่มันก็ไม่เนียนเอาซะเลย มันมีแต่ความตะกุกตะกัก ความไม่ make sense ขนาดเนโรที่อยู่ตรงนั้นยังถอนหายใจเลยทีเดียว สุดท้ายโมนิก้าจึงสารภาพความจริง ว่าเธอมาที่นี่เพราะช่วยเหลือภารกิจของลูอิส คุ้มกันเฟลิกซ์อย่างลับๆ และโมนิก้าก็ขอร้องเลว่าอย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกใครเลยนะ เลที่ยินแบบนั้นก็ตบปากรับคำสัญญากับโมนิก้าว่าจะไม่เอาเรื่องนี้ไปบอกใคร และเรื่องก็จบลงที่โมนิก้าช่วยเลทำภารกิจตามหาวัตถุปลุกเสกก่อนจะแยกย้ายไปทำหน้าที่ของตัวเอง คนที่รู้ความลับคนต่อมา บาโทโลเมอุส บาโทโลเมอุสคือช่างรับจ้างสารพัด ชายที่เร่ร่อนมาจากจักรวรรดิและใช้ชีวิตด้วยการรับจ้างประดิษฐ์สิ่งของเพื่อประทังชีวิต บทบาทของบาโทโลเมอุสมีขึ้นในช่วงเทศกาลเมืองโคลับตัน ในตอนนั้นมีข่าวว่าแม่มดแห่งดาราพยากรณ์ได้นำอุปกรณ์เวทโบราณมาติดตั้งเอาไว้เพื่อรอใช้ในช่วงพิธีตอนกลางคืน บาโทโลเมอุสที่เป็นนักประดิษฐ์แอบบุกเข้าไปในโบสถ์เพราะอยากสำรวจอุปกรณ์เวทโบราณไกลๆ เพื่อนำมาทำเลียนแบบและขายในท้องตลาด แต่ในตอนนั้นบาโทโลเมอุสกลับถูกอุปกรณ์เวทโบราณเข้าบังคับร่างกาย จนเกือบเกิดโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ แต่สุดท้ายเรื่องก็จบได้ โดยที่โมนิก้าเข้ามาคลี่คลายสถานการณ์ หลังเหตุการณ์นี้ บาโทโลเมอุสได้เร่ร่อนไปเรื่อยๆ และได้ไปเจอกับเขาเลนเบิร์กที่รถม้าพังพอดี ด้วยความที่มีฝีมืออยู่บ้าง บาโทโลเมอุสจึงอาสาซ่อมรถม้าให้ และเขาเลนเบิร์กก็ตบรางวัลด้วยการพาบาโทโลเมอุสกลับคฤหาสน์พร้อมกับมอบตำแหน่งข้ารับใช้ให้ วันเวลาผ่านไป โมนิก้าถูกส่งตัวไปทำภารกิจคุ้มกันเฟลิกซ์ที่เมืองเลนเบิร์ก เฟลิกซ์ในตอนนั้นต้องไปพักที่คฤหาสน์ของเขาเลนเบิร์ก และที่นั่นก็ทำให้โมนิก้าได้เจอกับบาโทโลเมอุส ทั้งสองได้คุยกัน และบาโทโลเมอุสก็ได้รู้ว่า แท้จริงแล้วเด็กสาวตัวเล็กที่เจอในโคลับตัน คือแม่มดแห่งความเงียบหนึ่งในเจ็ดปราชญ์ของลิดิว ส่วนเหตุการณ์หลังจากนั้น คือโมนิก้าได้จ้างบาโทโลเมอุสให้มาทำงานด้วย ในฐานะหน่วยข่าวกรองของโมนิก้า เพื่อช่วยให้โมนิก้าสืบหาความจริงเกี่ยวกับเบื้องหลังการตายของพ่อ ในประเด็นของบาโทโลเมอุส ผมขอเล่าแบบกระชับไว้ก่อนนะครับ แต่ถ้าใครอยากรู้เรื่องราวของเขาแบบละเอียด ก็คอมเมนต์เอาไว้ได้ ถ้ามีคนสนใจเยอะๆผมจะกลับมาทำคลิปแยกให้นะครับ คนที่รู้ความลับคนต่อมา แม่มดแห่งเถาวัลย์หนาม ลาอุน โรสเบิร์ก หนึ่งในเจ็ดปราชญ์เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงที่เจ็ดปราชญ์ต้องไปรวมตัวกันที่พระราชวัง เพื่อทำพิธีเถลิงศกเข้าสู่ศักราชใหม่ ในวันนั้น ลาอุนที่ควรจะเป็นหนึ่งในผู้ร่วมโชว์กลับไม่มาตามเวลานัด ถึงแม้โชว์จะจบไปแล้ว แต่ลาอุนก็ยังไม่โผล่หน้ามา แมรี่ แม่มดแห่งดาราพยากรณ์จึงเอ่ยปากขอให้โมนิก้ากับเลออกไปตามหาลาอุนแถวๆอุทยานหลวงของพระราชวัง เพราะสถานที่นี้คือสถานที่ที่ลาอุนมักหมกตัวอยู่ มันคือสวนดอกไม้ของพระราชวังที่พระราชามอบอำนาจให้ลาอุนรับผิดชอบ ในระหว่างที่โมนิก้ากับเลเดินในอุทยานและคุยกัน ทั้งสองก็คุยเรื่องที่เจ็ดปราชญ์คนอื่นไม่รู้ นั่นคือเบื้องหลังของดยุคครอกฟอร์ดกับปริศนามังกรต้องสาปที่บุกเมืองเลนเบิร์ก ทั้งสองคุยกันอย่างจริงจังโดยที่ไม่รู้เลยว่า ดอกไม้ทุกดอก ต้นไม้ทุกต้น คือหูตาของลาอุน และลาอุนก็ได้ยินบทสนทนาทั้งหมดเป็นที่เรียบร้อย หลังจากรู้เรื่องราวทั้งหมด ลาอุนก็ขอเข้าร่วมด้วย ขอเป็นส่วนหนึ่งในการสืบหาข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น เหตุผลไม่ใช่เพราะว่าลาอุนเกลียดดยุคฮอกฟอร์ด แต่เป็นเพราะเขาอยากมีเพื่อน แถมโมนิก้ากับเลยังรุ่นราวคราวเดียวกับเขา ดังนั้น มันจึงเป็นเรื่องน่าสนุกและน่ายินดีสำหรับลาอุนมากๆ และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของแก๊งสามชา ลาอุนที่พูดเก่งเป็นต่อยหอย เลที่หดหู่กับทุกอย่างรอบตัว และโมนิก้าที่ไม่กล้าเข้าสังคมนั่นเอง คนที่รู้ความลับคนต่อมา ฮิลเบิร์ต หลานชายของแบรดฟอร์ด พ่อมดแห่งกระสุนปืนใหญ่ 1 ใน 7 ปราชญ์ ฮิลเบิร์ตคืออดีตรุ่นพี่ของโมนิก้าเมื่อสมัยเรียนอยู่มิเนอร์วาครับ เขาเป็นหนึ่งในคนที่ถูกเรียกว่าตัวปัญหาของโรงเรียน เหตุผลที่ถูกเรียกแบบนี้ เป็นเพราะเขาชอบท้าทายประลองเวท และทุกครั้งที่ประลองฮิลเบิร์ตมักทำรุนแรงเกินไปเสมอ สิ่งที่ตามมา คือฮิลเบิร์ตถูกสั่งให้ซ้ำชั้นถึง 2 ปีเลยทีเดียว ในอดีตตอนอยู่มิเนอร์วา ฮิลเบิร์ตเคยไปขอท้าประลองเวทกับโมนิกาที่ในตอนนั้นเพิ่งคิดค้นอวัจนะมนตราได้ไม่นาน สิ่งที่เกิดขึ้น คือฮิลเบิร์ตแพ้โมนิก้าทันทีที่เริ่มประลอง เพราะโมนิก้าในตอนนั้นหวาดกลัวฮิลเบิร์ตจนสติหลุด ทำให้โมนิก้าระดมใช้เวทที่รุนแรงโจมตีใส่ฮิลเบิร์ตจนฮิลเบิร์ตหมดสภาพโดยที่ตอบโต้อะไรไม่ได้เลยสักนิด แต่แทนที่ฮิลเบิร์ตจะหลาบจำฮิลเบิร์ตกลับถูกใจโมนิก้า ในทุกครั้งที่พบเจอฮิลเบิร์ตจะลากโมนิก้าไปประลองเวทเสมอ การกระทำของฮิลเบิร์ตทำให้โมนิก้าหมกตัวอยู่ในห้องวิจัยเพื่อหลีกหนีจากฮิลเบิร์ตเลยทีเดียว วันเวลาผ่านไป ฮิลเบิร์ตตัดสินใจลาออกจากมิเนอร์วาและมาสมัครเข้าเซเรนเดียเริ่มต้นเส้นทางนักเรียนใหม่อีกครั้ง ในตอนนั้นอดีตเพื่อนรักบาร์นีได้ส่งจดหมายเตือนโมนิก้าถึงการมาถึงของฮิลเบิร์ตและโมนิก้าที่รู้เรื่องก็กลายเป็นคนหวาดระแวงกลัวฮิลเบิร์ตเจอและความลับของเธอจะถูกเปิดเผย และแล้วสิ่งที่โมนิก้ากลัวก็เกิดขึ้นครับ ฮิลเบิร์ตที่เจอโมนิก้าได้ทำการลักพาตัวเธอไปต่อหน้าต่อตาซีริวกับเอลเลียตที่อยู่ตรงนั้น เหตุการณ์หลังจากนั้นคือความชุลมุนวุ่นวาย ฮิลเบิร์ตลักพาตัวโมนิก้าเพราะอยากประลองเวทกับโมนิก้า แต่สิ่งที่ซีริวเห็นคือความไร้มารยาทและการทำตัวไม่ให้เกียรตินักเรียนหญิงของเซเรนเดีย มันบานปลายจนกลายเป็นศึกชิงโมนิก้าเลยล่ะครับ ฮิลเบิร์ตยืนกรานกับซีริวว่าเขาจะเลิกยุ่งกับโมนิก้าถ้าหากซีริวเอาชนะเขาได้ในการประลอง แต่ถ้าซีริวแพ้โมนิก้าจะต้องลาออกจากสภานักเรียนแบบไม่มีเงื่อนไข เหตุผลที่ฮิลเบิร์ตทำให้บานปลายแบบนี้เป็นเพราะเขาคลั่งการต่อสู้และอยากประลองเวทกับคนเก่งก็แค่นั้น ในศึกนี้คือศึกลุม3ต่อ1ระหว่างฮิลเบิร์ตกับซีริล เกรน และโรเบโต หนุ่มนักรบที่แอบชอบโมนิกา การต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือด แต่ถึงแม้ทั้ง3จะพยายามยังไง สุดท้ายก็เอาชนะฮิลเบิร์ตไม่ได้ สิ่งที่เกิดขึ้น คือโมนิก้าทนดูต่อไปไม่ได้แล้ว โมนิก้าใช้เวทลอยตัวแอบเข้ามาแทรกแซงการประลอง โดยใช้คาถาสร้างหมอกขึ้นอำพรางสถานที่ต่อสู้ และอำพรางตัวตนของเธอ ผลลัพธ์ของการต่อสู้ คือฮิลเบิร์ตแพ้ยับเยิน แถมยังเจ็บหนักเพราะเจอโมนิก้าในโหมดเอาจริง และหลังจากนั้น อิซาเบลได้เข้าไปหาฮิลเบิร์ตถึงในห้องพักฟื้น เธอบอกให้ฮิลเบิร์ตเลิกยุ่งกับโมนิก้าโดยไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้น แน่นอนครับว่าคนหัวรั้นอย่างฮิลเบิร์ตไม่สนใจเลยสักนิด แถมตัวเขาที่เป็นหลานของเจ็ดปราชญ์ก็มั่นใจพอสมควรว่าไม่มีใครทำอะไรเขาได้ แต่สิ่งที่อิซาเบลพูดต่อจากนั้น คือสิ่งที่ฮิลเบิร์ตไม่คาดคิดว่าจะได้ยิน อิซาเบลพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่า ถ้าฮิลเบิร์ตยังไม่เลิกยุ่งกับโมนิก้า เธอจะใช้อำนาจทุกอย่างที่มี ขับไล่ฮิลเบิร์ตออกจากราชอาณาจักร และทำให้ฮิลเบิร์ตกลับมาเหยียบราชอาณาจักรไม่ได้อีกต่อไป ถึงแม้มันจะเป็นการใช้อำนาจโดยไม่ชอบ แต่อิซาเบลในตอนนั้นก็ไม่สนใจ เพราะเธอยินดีทำทุกอย่างเพื่อโมนิก้า ส่วนฮิลเบิร์ตก็ยอมรับข้อเสนอแต่โดยดี เพราะคำพูดของอิซาเบลไม่ใช่คำขู่ที่ทำไม่ได้ และเขาก็ไม่อยากมีปัญหากับตระกูลนอร์ตันนั่นเอง และนี่ก็คือกลุ่มคนที่รู้ความลับของโมนิก้า ความลับที่ลูอิสกำชับนักหนาว่าห้ามให้ใครรู้เด็ดขาดนอกจากตัวเขากับบ้านนอร์ตัน ความลับที่แม่มดแห่งความเงียบแฝงตัวเข้ามาในเซเลนเดีย เพื่อคุ้มกันเจ้าชายเฟลิก และหากมีข้อมูลตรงไหนที่พลาดไปผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย แต่หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตาม Ani-Talk ไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ